สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตองจะพาทุกคนมาทำฟอนต์เป็นของตัวเองกัน ซึ่งคิดว่าใครหลายๆคนนะคะ ก็อยากจะมีฟอนต์เป็นของตัวเองอย่าง ไม่ว่าเราจะทำเพจทำเว็บไซต์ หรือว่า คลิปวิดีโออะไรต่างๆนะคะ หรือว่าใช้ประกอบการสอน เราก็อยากจะใช้ฟอนต์ของตัวเองทั้งนั้นนะ หรือเปล่า ถ้าฟอนต์เราสวยไง อ่ะ โอเค ก่อนขั้นแรกนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ แอล แอล ไอ จี อาร์ เอ พี เอช อาร์ ดอท คอม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อ่า แล้วขั้นแรกนะคะ เราก็ เข้าไปที่ Get Start for Free ค่ะ ก็ลงเป็นอีเมลไปก่อนนะคะ ใส่ข้อมูลไปก่อน โอเค แล้วก็ I agree ค่ะ แล้วก็กด submit อ้าว อ๋อ คือตองอ่ะ เคยใช้อีเมลนี้ไปแล้ว โอเค สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็เข้าไปลงทะเบียนก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็กด login นี่นะคะ โอเค เรียบร้อย พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ปุ๊บ อะไรปุ๊บ เราก็กดไปที่ ข้อหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็พอมาถึงหน้านี้นะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ย จะมีคำว่า basic นะคะ เราก็หาคำว่า language เลื่อนมาล่างข้างล่างสุดนะคะ สำหรับใครที่สอนภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะทำฟอนต์ของเราขึ้นมาเอง แต่ว่าในที่นี้ตองจะสาธิตภาษาไทยให้ทุกคนดูนะคะ อยู่ไหนจ๊ะ ภาษาไทยจ๊ะ นี่เจอแล้ว เขาก็จะมีกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นสระ เป็นพยัญชนะวรรณยุกต์ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเราก็ ทำการดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้ แล้วแต่เราเลย เอาที่เราสะดวก ดาวน์โหลด template ลองเลือก พี เอ็น จี นะ โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่พอดาวน์โหลดมาได้ตรงนี้แล้ว ก็กด show in โอเค แล้วเราก็มาแยกไฟล์ที่นี่นะคะ ปุ๊บ มาหรือยังเอ่ย นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ ทาดา ได้เทมเพลตมาสองอันแบบนี้นะคะ โอเค เราตองจะทำใน Photoshop นะคะ ก็มาเปิดไฟล์ของเรากัน น่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลด ใช้สองอันเลย โอเค มาแล้ว แล้วเราก็จะบรรจงเขียนลงไปเลย ขออนุญาตนะคะทุกคน <laughs> พอดีสายตาสั้น ทุกคนต้องเห็นใจเรา มาค่ะ ถ้าใครใช้ใน Photoshop นะคะ ก็แนะนำว่าให้สร้าง layer ขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อจะได้แก้ไขอย่างง่ายเลย ไหนดูซิอ่านี่นี่นี่ เอาแล้วนะ เอาใหม่ มาทำไปพร้อมกันเลย ต้องแนะนำว่าให้เขียนอยู่ในช่องตรงกลางนะคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของพวกสระอิ ไม้เอก สระอา แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสระอุ สระอู เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนให้อยู่ในกรอบตรงกลางนะคะ ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ นี่ เขียนแค่นี้ แท็บๆ มาค่ะ ทุกคน <laughs> ไม่สวยเลย ลายมือใครก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ขอไข่ อือหือ เล็กจัง โอเค แบบนี้น่าจะได้อยู่นะคะ อุ้ยมือสั่นเป็นคนแก่ไปเลย อ้าว เด้งไปแล้ว ถ้าให้แนะนำนะคะ บรรจงได้ก็บรรจงนะ แต่ว่าตองเคยทำไปรอบนึงแล้ว อันนี้ตองมาทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะ ส่วนสระเขียนไว้บรรทัดเดียวกันนะคะ อันนี้ไม้หันอากาศ เบี้ยวไหมเอ่ย ไม้หันอากาศอยู่ด้านบนนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ นี่นะคะ ในส่วนของไม้หันอากาศอยู่ตรงนี้นะคะ สระอา สระอัม สระอี อันนี้คือจุดใช่ไหมเอ่ย อ่ะ เปิดหน้าที่สองมาปุ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ไฟล์ Save นะคะ Save บนคอมพิวเตอร์ ในส่วนนี้ต้องจะเซฟเป็น JPEG เอาไว้ในหน้า Desktop เลยจะได้หาง่ายๆ Save นะคะ ปุ๊บ อันที่สอง ทำเหมือนกันค่ะ เป็น JPEG แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเดิมนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ไปที่ Upload Template ค่ะ Choose File เราเมื่อกี้เราเซฟไว้ที่ Desktop นะคะ นี่เจ้าสองตัวนี้ ชุบ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็กดไปที่ Upload Template แล้วก็รอสักครู่นะคะ ความช้าเร็วนี่ไม่ได้อยู่ที่อะไรเครื่องคอมนะคะ อยู่ที่เน็ตล้วนๆเลย นี่นะคะ พออัปโหลดมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็กด add character to your font ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฟอนต์ของเราเรียบร้อย กดไปที่ Build Font ค่ะ นี่นะคะ Font Name ชูใจไทย ไปเลย อ่า มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะของการใช้ฟอนต์ของเรานะคะ ว่ามันจะประมาณนี้ ทุกคนจะเห็นได้ว่าพวกไม้เอก ไม้โทเนี่ยจะยังไม่เสถียรต่อ ต่อการใช้คำบางคำนะคะ นี่นะคะ คำว่าฝ่าไม้เอกหลงเข้าไปใน for fun เรียบร้อยแล้ว อย่างคำว่าค่ายังได้อยู่ แต่อันนี้เราเราทดทดสอบทำให้ดูนะคะ เพราะว่า ตองมีฟอนต์ที่ทำเสร็จอยู่แล้วนะ เราก็กด close ค่ะ อืม นี่นะคะ จะเป็นชื่อฟอนต์ไฟล์ คลิกเข้าไปเลย ตึ๊กตึ๊กสองอัน มันก็จะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ฟอนต์เรามา เราก็ต้องทำการติดตั้งฟอนต์ พอทำการดาวน์โหลดนะคะ ทุกคนก็ต้องติดตั้งฟอนต์เป็นของตัวเองค่ะ เป็นไงคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ การทำฟอนต์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ รีบไปทำตามตองเลย และคลิปหน้านะคะ ตองจะมีอะไรดีๆมาฝาก ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย